แม่สั่งมาสามห่อนะ อืมอะไรครับ
โยเกิร์ต
น่าจะเป็นขนม อร่อยไหม
นุ่มเหมือนนม
อ๋อเหมือนนมเหรอ
กินไม่หมด เปรี้ยว
กินอ๋อกินสตรอเบอรี่แล้วนะคะ เป็นสสตรอเบอรี่จริงๆนะ เขาอบอบกรอบมา อือหือกรอบจริง
เนี่ยอะไรนะ
อันนี้ขนขนุนครับ
ขนุน
ลองฟังเสียงนะคะ ว้าวต่อไป แอปเปิ้ล ไหนลองกินแอปเปิ้ลสิแอปเปิ้ลรสชาติไง กรอบไหมครับ
กรอบ
กรอบอะไรครับ นี่คือกีวี
กีวี
ไหนลองชิมดิ ไหนลองลอง นี้ขนุน สตรอเบอรี่นะคะ อืมอันนี้ผักรวม อร่อยด้วยกรอบด้วยและหอมด้วยนะคะ ลองไปหาซื้อกินกันได้นะ